กราบสวัสดีท่านด้วยแล้วกันนะครับ มาครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับสำหรับแผนการเล่นเหมือนเดิมนะครับในอาทิตย์นี้นะครับมาดูว่าแผนไหนน่าเล่นน่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ แผนก็ไม่ค่อย ใช้คำว่าไม่ไม่ค่อยแปลกใหม่แล้วกันนะสำหรับแผนเลก็ไม่มีมานะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ มาครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทีมแรกกันเลยครับ ทีมแรกครับไปกันที่ทวีปยุโรปนะครับ ยุโรปแล้วมาทีมอ่ามาที่ลีกนี่ครับสวิสนะครับลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วมานี่เลยทีมที่สามนะครับ เขียวๆนะทีมที่สามนะครับ มาครับ change formation ครับ default เลยครับ นี่ครับ สี่ สอง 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 นะครับก็เปิดด้วยแผน สี่ สอง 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 กันเลยนะทีนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง สี่ ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับ ดี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ ด้านหน้า เอ เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะกลางรุกนะครับ ซี เอฟ ด้านหน้านะครับ หน้าเป้าเป็น ซี เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ เป็นแผนหน้าคู่นะครับ แผนนี้นะ ก็แผนนี้นะครับ เป็นแผนเหมาะกับสาย Quick Counter นะครับ Position out wide นะครับ เล่นได้นะ Quick Counter Position out wide นะครับ เล่นได้นะครับสำหรับแผนนี้นะครับ ดี เอ็ม เอฟ ตรงนี้นะครับปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ หรือจะเป็น ดี เอ็ม เอฟ ทั้ง สอง ตัวเลยก็ได้นะครับ ส่วน เอ เอ็ม เอฟ กลางรุกตรงนี้นะครับ ปรับได้แค่ ซี เอ็ม เอฟ กับ เอ เอ็ม เอฟ นะ นี่ ได้แค่ ซี เอ็ม เอฟ กับ เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ส่วนด้านหน้าปรับ C อ่า ซี เอฟ ปรับเป็นหน้าต่ำได้นะครับ เอส เอส นี่นะครับก็จะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะ ก็ลองแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ผมแนะนำให้เนี่ยเป็นตามแผนมาดีแล้วนะครับ สี่ สอง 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 นะครับ นี่สัญลักษณ์ทีมนะครับลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เขียวๆหนึ่งแปดเจ็ดเก้าอ่ะ มีปีบอกเลยนะ <laughs> มาครับแผนต่อไปครับ ไปกันที่ ทวีปเซาท์อเมริกานะครับ แล้วไปที่ลีกอาร์เจนตินาครับ แล้วไปที่ทีมโคลอนครับ นี่ ซี เอ โคลอน ลีกอาร์เจนตินานะครับ นะครับ change formation default ครับ นี่ครับ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ แผนนี้เป็นแผนกองหลัง ห้า ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงนะ ยืนมั่วกันไปหมด <laughs> ตรงกลางนะครับ ซี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับเป็น แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ เป็นปีกต่ำนะครับ หน้าเป้า ซี เอฟ หนึ่ง ตัวนะครับ แผนนี้ตรงกลาง ซี เอ็ม เอฟ ปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ก็จะเป็น ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับ ถ้าปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะ แผน ให้มาเป็น ซี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ แต่ใครจะปรับก็ได้นะครับ เป็นกลางรับ หนึ่ง ตัวนะ ส่วนด้านข้างนะครับ ปีกปรับเป็น ได้แค่ ซี เอ็ม เอฟ กับ แอล เอ็ม เอฟ นะครับ หน้าเป้าก็ปรับเป็น เอส เอส หน้าต่ำได้เหมือนเดิมนะครับ ก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย Long Ball Counter นะครับ Quick Counter Out Wide นะครับ Long Ball Counter Quick Counter Out Wide นะครับ เล่นได้นะครับแผนนี้นะครับ นี่สัญลักษณ์ทีมนะ ซี เอ Colon นะครับ จาก ลีกอาร์เจนตินานะ มาครับมาดูแผนต่อไปกันเลยครับ ยังอยู่กันที่เซาท์อเมริกาแล้วไปที่อาร์เจนตินาเหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่ที่อาร์เจนตินานะครับ แล้วไปที่ทีม เดี๋ยวนะหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ซี เอ Independent นะครับนี่ สัญลักษณ์เป็นโล่ โล่สีอ่าสีแดงแดงขาวนะ โล่แดงขาวนะครับ มาครับเช็ค formation ครับ default เลยนะครับ ก็แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง สี่ ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับ ดี เอ็ม เอฟ กลางรับ หนึ่ง ตัวนะครับ ซี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับเป็น แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ปีกต่ำนะ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ด้านหน้า ซี เอฟ หน้าเป้า หนึ่ง ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับเอาตรงนี้ดีกว่า ซี เอ็ม เอฟ นะครับ นี่ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะ นี่นะครับ ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ เป็น ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหน้า ซี เอฟ นะครับ ปรับเป็น เอส เอส ได้นะครับ เป็นหน้าต่ำได้ ก็แผ่นนี้นะครับ เหมาะกับสาย Long Ball Counter นะครับ Quick Counter Out Wide นะครับ Long Ball Counter Quick Counter Out Wide เล่นได้นะครับสำหรับแผนนี้นะครับลีกอาร์เจนตินาเหมือนเดิมนะ ซี เอ Independent นะครับ มาครับแผนต่อไปครับ เราไปกันที่ทวีปยุโรปเหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่ลีกเบลเยียมครับ นี่ครับจูปิเลอร์โปรลีกนะครับ แล้วไปที่ทีม เดี๋ยวนะ ยูเนียนอ่านี่ครับยูเนียนนี่นะครับ มาครับ change formation default ครับ นี่ครับสาม สอง สาม สองนะครับ มาถึงแผนหลัง สาม กันบ้างนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะ เป็นแผนกองหลัง สาม ตัวนะครับ ตรงกลาง ซี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ ด้านข้างเป็น แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ปีกต่ำนะครับ ส่วนด้านหน้าเป็น ซี เอฟ หน้าเป้า สอง ตัวนะ เอ เอ็ม เอฟ กลางรุก หนึ่ง ตัวนะครับ ก็แผนนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้นะ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ หรือจะ ซี เอ็ม เอฟ เป็น สอง ตัวเลยก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้เป็น ดี เอ็ม เอฟ สอง ตัวไปเลย รับแน่นๆนะครับนี่ เพราะว่าหลัง สาม นะครับ <laughs> รับแน่นๆไปเลยนะ ส่วนตรง เอ เอ็ม เอฟ กลางรุกตรงนี้ปรับได้แค่ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ปรับเป็นหน้าต่ำไม่ได้นะครับ ส่วน ซี เอฟ ด้านหน้าปรับเป็น เอส เอส หน้าต่ำได้นะครับ นี่ก็จะเป็น สาม สอง สาม สอง เหมือนกันนะครับ ถ้า ดี เอ็ม เอฟ ปรับ สอง ตัวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โดนเจาะด้านข้างแน่นอนนะครับ ก็หาตัวที่ Stamina เยอะนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงบ่อยๆนะ ตรงด้านข้างนะครับ หลัง สาม ที่แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย out wide นะครับ Quick Counter Position นะครับ out wide Quick Counter Position เล่นได้นะครับ นี่สัญลักษณ์ทีมนะครับ Union นะครับ จากลีกเบลเยียมนะครับ มาครับแผนต่อไปครับ เราไปกันที่ J League บ้างนะ มาครับ J League ครับ J League สอง ครับเหมือนเดิมครับ แล้วไปที่ทีม เดี๋ยวนะผมอ่านี่ก่อนเลยนี่ครับ โทชิกินะครับ เอส ซี นะโทชิกิ J League สอง นะครับ นะครับ change formation ครับ default เลยนะครับ นี่ครับ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับ แผนนี้เป็นแผนกองหลัง สาม ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตรงกลาง ดี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ ด้านข้างเป็น แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ปีกต่ำนะ ส่วนด้านหน้าครับ เป็นกลางรุกนะครับ เอ เอ็ม เอฟ สอง ตัวคู่กันนะ ด้านหน้า ซี เอฟ หน้าเป้า หนึ่ง ตัวนะครับ ก็แผนนี้นะครับ ดี เอ็ม เอฟ สามารถปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะ นี่นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ใครจะไปปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ สอง ตัวหรือว่า ซี เอ็ม เอฟ สอง ตัวก็ได้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เอ เอ็ม เอฟ ตรงนี้นะครับ ปรับได้นะ เป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ปรับเป็นหน้าต่ำไม่ได้นะ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ปรับได้แค่กลางรุกนะครับ ปรับเป็นหน้าต่ำไม่ได้ ส่วนหน้าเป้าปรับเป็น เอส เอส ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็แผ่นนี้นะครับ เหมาะกับสาย long ball counter นะครับ quick counter นะครับ long ball counter กับ quick counter นะ เล่นได้นะครับ นี่ โชชิงกินะครับ จาก J League สอง นะครับ มาครับแผนต่อไปครับ ยังอยู่ที่ J League สอง เหมือนเดิมครับ เอเชียครับ J League สอง นะครับ แล้วไปที่ทีมโอมิยะครับนี่ โอมิยะนะครับ
Cup of blend, that's right. In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose
มาครับ Change Formation Default ครับ นี่ สาม สี่ สาม นะครับ เออ คล้ายๆกันนะเมื่อกี้ สาม สอง สอง สาม นะครับ อันนี้เป็น เอ้ย ไม่ใช่ดิ เมื่อกี้เป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง ใช่ไหม อันนี้เป็น สาม สี่ สาม นะครับ ก็แผนนี้นะครับ เป็นแผนกองหลัง สาม ตัวเหมือนกันนะครับ ตรงกลาง ซี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ ส่วนด้านข้างเป็น แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นหน้าต่ำนะ เป็น เอส เอส นะครับ หน้าเป้า ซี เอฟ หนึ่ง ตัวนะครับ แตกต่างจากแผนเมื่อกี้นะ แผนเมื่อกี้เป็น เอ เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวใช่ไหมด้านหน้านะครับ แผนนี้เป็นหน้าต่ำ เอส เอส นะครับ ก็แผนนี้นะครับ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ เหมือนเดิมครับ ปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ หรือจะเป็น ซี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวก็ได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ไปดูด้านบนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าปีกตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับอยู่แล้วนะครับ ไปดูหน้าต่ำครับ เอส เอส ตรงนี้นะครับ นี่ปรับไม่ได้นะครับทุกคน เอส เอส ตรงนี้ปรับไม่ได้นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยนะ แต่แผนเมื่อกี้นะครับ เป็น เอ เอ็ม เอฟ กลางรุกนะครับ ปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับ แผนนี้ปรับไม่ได้นะเขาล็อกไปแล้วนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ปรับเป็น เอส เอส สาม ตัวก็ได้นะครับ นี่นะ เอส เอส สาม ตัวก็ได้นะครับ ก็แผนนี้นะครับ เหมาะกับสาย long ball counter นะครับ สายโยนบอลสวนกลับไวๆนะครับ สาย long ball นะครับ เล่นได้นะครับ แผนนี้โอมิยะนะครับ จาก J League สอง มาครับมาถึงแผนสุดท้ายของเราในอาทิตย์นี้แล้วกันนะครับ คัดมาให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ยังอยู่ที่เอเชียครับ J League สอง เหมือนเดิมครับ แล้วนี่เลยครับ ทีมที่คุ้นเคยครับมอนเตดิโอนะครับ ยามากาตะ เหมือนจะเปลี่ยนแผนทุกอาทิตย์อะนะครับ <laughs> ทีนี้ รู้สึกมาทุกอาทิตย์นะครับ เปลี่ยนทุกอาทิตย์เหมือนกันนะ มาครับ change formation ครับ default เลยนะครับ นี่ครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง สี่ ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับ ดี เอ็ม เอฟ คู่กัน สอง ตัวนะครับ หน้าหน้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ เดี๋ยวนะผมขอปรับก่อน เป็น เอ เอ็ม เอฟ กลางรุก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ด้านข้างเป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะ เป็นปีกสูงนะแผนนี้ไม่ใช่ปีกต่ำนะ หน้าเป้า ซี เอฟ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็แผนนี้นะครับตรงกลางนะครับ ดี เอ็ม เอฟ สามารถปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ส่วน เอ เอ็ม เอฟ ปรับเป็นหน้าต่ำไม่ได้นะ ได้แค่ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ด้านข้างนะครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ปรับเป็นหน้าต่ำได้เด้อ นี่ ใครจะเล่นหน้า สาม ตัวเลยก็จัดไปนะครับเดี๋ยวนะ บับเบ้ไปเลย นี่นะครับ ปรับเป็นหน้าต่ำได้นะครับ ทั้ง สาม ตัวเลยนะ นี่เป็นไงล่ะ เป็น เหมือนหน้า สาม ตัวไปเลยนะครับ ก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย out wide นะครับ position นะครับ out wide position นะครับ เล่นได้นะครับสำหรับแผนนี้นะ Montedio นะครับ ความรู้สึกผมนี่มัน เหมือนปีกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับไปเหมือนเดิมก่อน <laughs> เดี๋ยวงงนะครับ ปรับเป็นปีกสูงเหมือนเดิมก่อนนะ อ่าผมว่านะครับแผนนี้ มันแตกต่างจาก แผนที่มีใน Change Formation ผมว่าน่าจะ ตรงนี้ปีกรู้สึกจะต่ำลงมานิดนึงนะ เนี่ยนะครับจากการที่ดูนะครับเหมือนแผนแรที่เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่เป็นแผนแรที่ตอนนั้นที่ทุกคนแบบหากันเยอะนะครับ อันนี้ต่ำลงมานิดนึงนะผมว่า ถ้าปกติมันจะขึ้นไปประมาณนี้ไหม นะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ อันนี้จะแผนนี้จะลงต่ำมาหน่อยนึงนะครับ สายเอาไวนะครับสาย position game นะครับครองบอลเล่นได้นะครับ แผนนี้ไปลองเล่นกันดูนะครับ นี่ครับสายลักทีมนะครับ เจลีกสองเหมือนเดิมนะมอนเตนดิโอนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับชอบแผนไหนก็ลองไปเปลี่ยนเล่นดูกันได้เลยนะครับ ใครกำลังหาแผนไหนอยู่ก็คอมเมนต์สอบถามมากันได้นะครับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เนี่ยหน้า สามไปเลยก็ได้
six A M and I'm up again.
นะ
I got
วิ่งกันปั่นป่วนแน่นอนนะ
tired eyes, need a cup of blend.
ครับข้างหน้า
That's right. In the A M, that's my only friend.
นี่
No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track.